สวัสดีครับ คุยลุยเดี่ยววันนี้นะครับ พาไปดูกิจกรรมเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงนะครับ ไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับจะสังเกตว่าคุยลุยเดี่ยวเมื่ออาทิตย์ที่แล้วไม่มีเทปนะครับ ก็เป็นเทปซ่อมแล้วกันนะครับ เทปนี้นะครับจะได้รู้กันว่าไปทำอะไรมาบ้างไปพูดอะไรกันบ้างทั้งภาพนิ่งภาพเคลื่อนไหวนะครับ ก็ดูกันครับว่าเกิดกิจกรรมอะไรกัน แล้วหมู่บ้านเสื้อแดงเขาทำอะไรกันบ้าง มีใครต่อใครไปกันบ้าง ไปดูกันเลยนะครับ
แต่ถ้าเราไปแสดงพลังให้เขาเห็นนะครับ ก็คงไม่เหนื่อย เขาคงไม่กล้า วัน
มีเสื้อแดงสองสามคนอยู่ตั้งนอกคนท่านะ ดีใจจัดนักดีใจตัว ฮักกันแต่แต่เลยอะฮักคนเสื้อแดงเหมือนกัน เนาะประชาชนเนาะ แล้วก็ประชาธิปไตยใช่ไหมประเทศชาติใช่ไหมแล้วก็จะมีว่า
ที่สงขลา น่าสงสารไปกว่านั้นอีก คือตัวพี่สมยศ นั่งรถนะครับ คือขึ้นรถจากกรุงเทพไปสงขลาเนี่ย เที่ยวนี้ไปพร้อมกับพ่อค้ายาเสพติดอีก 4-5 คน แต่ 4-5 คนนั้นมันได้นั่งหมด เพราะว่ามันจ่ายเงินคนละ 2-3 หมื่น ปีนี้คุณอานนท์บอกว่าตั้งใจจะเปิดให้ได้ 30,000 หมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเราต้องปรบมือให้ตัวเราเองก่อนนะครับว่าเราได้เป็นส่วนหนึ่งของพลังที่ แต่เที่ยวนี้ใจเย็นๆนะครับ ใจเย็นๆ เราจะไม่หลงกลเขาอีกแล้ว ปล่อยครับ แถวนี้เขาเรียกว่าทัพภาค 3ใช่ไหมฮะ ปล่อยให้กองทัพภาค 3ยกทหารเข้าไปในกรุงเทพให้หมด เสร็จแล้วคนเสื้อแดงทำอะไร เริ่มต้นหมู่บ้านเสื้อแดงเรามีป้ายอยู่แล้วนะครับใครมีกล้อง ดิจิตอลเตรียมกล้องไว้ เราออกมารวมตัวกันหน้าป้ายของเราแล้วก็ถ่ายรูป เอาขึ้นอินเทอร์เน็ต ให้มันเห็นว่าคนเสื้อแดงเตรียมความพร้อมเงินออกไปเพื่อชาวบ้านมากใช่ไหมครับ เงินที่เข้าไปในกองทัพมันก็น้อยลงไป พวกเผด็จการทหารเขายอมไม่ได้หรอก แต่จะทำยังไงในการปกป้องรัฐบาลเราได้ ประชาชนก็ต้องแข็งแกร่งครับ มีอาวุธปืนไปสู้กับเขา เรามีเมล็ดข้าวสารเรามีเมล็ดพันธุ์พืช เรามีที่ดินของเรา ใช้ตรงนี้ให้เป็นประโยชน์ สู้กันแบบอหิงสาครับ ไม่ต้องออกไปวิ่ง ไม่ต้องออกไปบนถนน เพราะไป
นะครับ พี่น้องเราจะออกไปด้วยกันไหมครับ ออกไหมฮะ เสียงดังๆหน่อยครับ กินข้าวมาหรือยังครับ กินข้าวหรือยังครับ กินแล้วนะฮะ จะออกไปด้วยกันไหมครับ ข้างหลังไม่ได้ยินเลย ออกไปไหมครับ ต้องเสียงดังอย่างนี้คนเสื้อแดงนะครับ พี่น้อง คุณนทีเขาบอกว่านะครับ เวลาไปนะครับ พี่น้องครับ คราวนี้เราไม่ได้พาพี่น้องไปตายนะครับ คราวที่แล้วเรา
นะครับ ครับ บอกกันนานนะครับนานๆครับนานๆ ชูค้อนนะครับชูค้อนหน่อย ชูค้อนมองกล้องไปฮะชูค้อนหน่อยสุดยอดนะฮะ สู้ไม่สู้ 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 คิดถึงใคร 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 เสื้อแดงสู้สู้เสื้อแดงสู้สู้เสื้อแดงสู้สู้ชายโย ชายโย ชายโยประกาศให้บ้านหานน้ำหม้อเป็นหมู่บ้านแสดงเพื่อประชาธิปไตย
บ้านห้านน้ำมอ นะ เวลานี้ครับผมขอให้พี่น้องเสื้อแดงทุกๆท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญและอธิษฐานส่งจิตอธิษฐานให้นายกทักษิณของเราได้กลับประเทศไทยเร็วๆใช่ไหมครับพี่น้องครับขอกราบสวัสดีครับ
ตราบใดโลกมนุษย์ยังไม่สุดสิ้นความโง่งม เหยียบย่ำสังคมข่มเหงคนดี สร้างความร้อนรุ่มสุมไฟแห่งขุนคีรี อันโลกใบนี้จะสุขชะไหน ผ่านการหล่อหลอมด้วยวิญญาณแห่งเสรีชน อุดมการณ์กรรมชนหรือจะสลาย หรือชาวนาถือเคียวเกี่ยวข้าวจะอดตายโอ้ประชาธิปไตยตอบข้าที ทุนนิยมนั้นยังคงกอบโกยไม่มีวันสาง หนทางจะสร้างสุขยังสลัว ความทรงจำนั้นยังคงติดตรึงไว้ในความกลัว กลัวเงินกินใจคน สังคมแบบนี้ยังคงมีไฟพลานคนจน ประชาธิปไตยสร้างคนเห็นแก่ตัว มือใครยาวสาวเอาอย่างมันเมามัว หรือความเห็นแก่ตัวจะแผ่ทั่วโลกา หรือจะมีเส้นทางอย่างอื่นไหมที่เป็นคำตอบเส้นทางเห็นชอบกับผู้โหยหา บนทางธรรมะครองครอบจิตใจไม่ใช่เงินตรา จึงร้องถามศาสดา หรือข้าฝันเกินไป สังคมแบบนี้ยังคงมีไฟพลานคนจน ประชาธิปไตยสร้างคนเห็นแก่ตัว มือใครยาวสาวเอาอย่างมันเมามัว หรือความเห็นแก่ตัวจะแผ่ทั่วโลกา ทุนนิยมนั้นยังคงกอบโกยไม่มีวันสางหนทางจะสร้างสุขยังสลัว ความทรงจำนั้นยังคงติดตรึงไว้ในความกลัว กลัวเงินกินใจคน หรือจะมีเส้นทางอย่างอื่นไหมที่เป็นคำตอบเส้นทางเห็นชอบกับผู้โหยหา บนทางธรรมะครองครอบจิตใจไม่ใช่เงินตรา จึงร้องถามศาสดา หรือข้าฝันเกินไป
ก็ ที่เห็นไปนะครับก็เป็นกิจกรรมที่หลากหลายนะครับของการไปเปิดหมู่บ้านเสื้อแดงที่จังหวัดลำปางที่จังหวัดแพร่ ก็ เยอะนะครับตอนนี้หมู่บ้านเสื้อแดงที่ลำปางนะครับ เห็นว่ามีประมาณ700หมู่บ้านนะครับจากที่ลำปางทั้งหมดมีประมาณ929หมู่บ้านนะครับเราก็เปิดไปแล้วประมาณ700นะครับคนเสื้อแดงที่ ลำปางนั้นก็เข้มแข็งกันดีครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำให้หมู่บ้านเสื้อแดง ที่จังหวัดลำปางนั้นมีให้เต็มที่ให้มากที่สุด คนเสื้อแดงที่ชนบทนะครับคนเสื้อแดงในต่างจังหวัดเขายังสู้กันอยู่มาก นะครับยังสู้รู้เลยครับว่าสู้เพื่ออะไรสู้เพื่อประชาธิปไตยครับสู้เพื่อปากท้องของเขาเองสู้เพื่อ ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นของเขาเอง ส่วนคำกล่าวหานะครับที่เขาบอกเขาสู้เพื่อ คุณทักษิณหรือสู้เพื่อใครก็ตามนะครับก็เป็นคำกล่าวหาที่เลื่อนลอยมากแม้ว่าป้ายวัดแสดงนะครับจะมีรูปของพันตำรวจโทดร.ทักษิณชินวัตรอยู่ใน ป้ายก็ตามแต่ว่าคุณทักษิณชินวัตรหรือดร.ทักษิณชินวัตรนั้นเป็นเพียงสัญลักษณ์ฝ่ายประชาธิปไตยในการต่อสู้กับฝ่ายอำนาจที่เป็นเผด็จการ ไม่แปลกนะครับที่ชาวบ้านเขาจะ รักและก็ห่วงใย นายกในดวงใจของเขาเพราะว่าในช่วงเวลาที่คุณทักษิณชินวัตร เป็นนายกรัฐมนตรีนะครับโครงการหลากหลายมากไม่ว่าจะเป็น30 บาทรักษาทุกโรคพักหนี้เกษตรกร โครงการ1ทุน1อำเภอที่ทำให้เด็กได้ไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ เหล่านี้ครับมันทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงของการเลือกตั้งนะครับที่ประชาชนเลือกเข้าไปแล้วนักการเมืองไม่เคยรักษาสัญญาแต่ว่านักการเมืองท่านนี้เขารักษาสัญญากับประชาชนนะครับเลยทำให้เขายังอยู่ในดวงใจประชาชน ถ้าเราอยากจะทำให้ประชาธิปไตยปลดล็อกจากทุกสิ่งทุกอย่างนะครับต้องลงมาช่วยกันให้ความรู้ประชาชนครับในเรื่องของการทำงานเพื่อภาคประชาธิปไตยการทำงานเพื่อประชาชนจริงๆอำนาจอธิปไตยที่แท้จริงจะเกิดขึ้นได้ประชาธิปไตยจะเบ่งบานได้ก็ต่อเมื่อประชาชน ฉลาดและเท่าทันนักการเมืองเพราะแท้จริงแล้วนักการเมืองคือผู้รับใช้ประชาชนตลอดกาลนะครับ เอาละครับคุยลุยเดี่ยววันนี้เน้นหนักไปทางเรื่องการเมืองนะครับแต่ว่าก็ยังเกี่ยวข้องกับงานภาคสังคมนะครับเพราะเรามีโครงการและมีความตั้งใจว่าเราจะกลับไปให้ความรู้ด้านสังคมและเรื่องของประชาธิปไตยให้กับประชาชนที่หมู่บ้านเสื้อแดงให้ได้มากที่สุดคุยลุยเดี่ยววันนี้คงต้องลากันไปก่อนนะครับเราจะนำภาพและนำกิจกรรมดีๆกลับมาฝากกันอีกครั้งในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ